สวัสดีค่ะ มีรถ suv สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หายากมากๆเลยนะคะคันนี้ใช้เงินออกรถ สอง สามหมื่น บาทค่ะเครื่องยนต์ วีเทค นะคะผ่อนเดือนละ หกพัน บาทค่ะ ด้านในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทพวงมาลัย multifunction นะคะขับเคลื่อนสี่ล้อนะกระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะระบบ central lock ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะมี cool box นะคะนี่ค่ะโอ้ยเก็บความเย็นได้ด้วยนะคะมีเฉพาะบางรุ่นเท่านั้นนะคะรถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะสภาพดีกว้างขวางนั่งสบายเลยนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะใครกำลังมองหารถ CR-V นะคะเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะน่าใช้มากๆเลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะคะขับดีค่ะพร้อมใช้งานเลยนะคะสภาพดีมากๆเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ บอดี้สวยนะคะไม่มีอุบัติเหตุเลยนะคะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวแอมจะลงไว้ด้านล่างนะคะหรือลูกค้าท่านไหนอยากได้รายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมโทรสอบถามแอมได้เลยนะคะ Toyota Camry เครื่องยนต์ สองจุดสี่ วีเทค เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันห้า ค่ะสนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ